ตัวหญิงเองอะค่ะได้ลองทานนะคะ Colly J คอลลาเจนนะคะมาได้ประมาณ 2 สัปดาห์แล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็รู้สึกว่าผิวของเราอะค่ะชุ่มชื่น นุ่มเด้งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ไม่คาวนะคะ ทานแล้วไม่รู้สึกคาวค่ะ ทานง่ายค่ะ และวันนี้หญิงจะมาชง Colly J คอลลาเจนนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่สามารถทานกับอาหารหรือผสมในกาแฟแล้วก็ทานก็ได้นะคะ ให้ดูเลย สังเกตได้ว่า เวลาชงไปแล้วอะค่ะ ตัวนี้ค่ะ มันจะละลายได้ไวมากเลยนะคะ แล้วก็สีก็น่าทานด้วยนะคะ สีน่าทานมากเลยค่ะ เราลองชิมเลย อร่อยมากค่ะ ไม่คาวทานง่าย Colly J คอลลาเจนค่ะ